สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไอ้ไข่ให้โชค หนุ่มผู้รับเหมาสุดเฮง ไอ้ไข่ให้โชค หลังสร้างที่จุดประทัดให้ 20 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์ คลอง 13 ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา ปทุมธานี ประชาชนรวมถึงนักเสี่ยงโชค ทยอยเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด โดยเฉพาะไอ้ไข่ ได้มีนักเสี่ยงโชคต่างเดินทางเข้ากราบไหว้ขอพรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงทางด้านนายพิสาร ชาวบ้านคลอง 8 ลำลูกกา อาชีพผู้รับเหมาก่อสร้าง ดวงเฮง ไอ้ไข่ให้โชคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 เลขท้าย 3 ตัว จำนวน 5 ใบ รวมแล้วรับทรัพย์กว่า 60,000 บาท โดยนายพิสาร ชาวบ้านคลอง 8 ลำลูกกา อาชีพรับเหมาก่อสร้าง ได้เล่าว่าเมื่อวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ได้กราบไหว้ขอพรจากพระอธิการทวีทรัพย์เจ้าอาวาส เนื่องจากเมื่อเดือนที่ผ่านมา ตนได้มาก่อสร้างที่จุดประทัดของไอ้ไข่ให้แก่ทางวัด เพราะเห็นว่าวัดนั้นไม่มีที่จุดประทัด ซึ่งตนสร้างถวายวัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ก่อนกลับทางเจ้าอาวาสบอกให้ตนไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่ ขอเสร็จได้ไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงลอตเตอรี่ในวัด วันหวยออกปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 4 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว รวมอีก 5 ใบ เป็นเงิน 60,000 บาท รู้สึกดีใจมาก วันนี้จึงได้นำเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมด้วยประทัดจำนวนหนึ่ง มาจุดถวาย พร้อมกับนำเลขหางปลายประทัดที่ได้คือเลข 04 และ 555 นำกลับไปเสี่ยงโชคอีกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ